ก็ต่อไปก็จะมาประกอบโมดูลนะครับ ซีกละ3คู่นะครับ1943 5200นะครับ พอดีผมไปหาตัวนี้เจอพอดีครับว่าอันนี้มัน4คู่นะครับ ของซิงค์อันนี้นะครับก็เลยว่า ตอนแรกว่าจะใส่อันนี้นะครับแล้วเราก็จะตัดนะครับ พอดีไปตามหาตัวนี้มาเจอนะครับของ3คู่เป็นของเขาเลยนะครับอันนี้ ไม่ได้ตัดนะอันนี้เป็นของร้านเขาเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีตัวต่อพอดีนะให้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับก็ R 10 โอห์มนะครับ นี่นะครับ R 10 โอห์ม10 โอห์มแล้วก็เอามาใส่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว FC ใหม่เข้ามาเยอะเลยครับเดี๋ยวจะได้ดูรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ด้วย อันนี้จะประกอบมาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้นี่ อันนี้เราใช้ของ Yamaha อันนี้คือบอร์ด Yamaha นี่จะไม่เหมือน741ครับ741จะเป็น IC ตรงนี้นะเดี๋ยว ถ้าเป็นวงจร741นะครับก็จะมี IC 741 ตรงนี้นะครับถ้าเป็น Yamaha อันนี้จะเป็นวงจร Op Amp นะครับเขาจะใช้ตัวพวกนี้เป็น Op Amp แทนนะครับ นี่นะครับเราจะหันมาทางนี้นะ เราจะหันมาทางนี้ ฝั่งนี้จะเป็นตรงฝั่งลบเขาจะบอกอยู่นะครับของ1943ครับจะง่ายดีครับแต่ผมจะบอกอยู่ทีนี้ฝั่งนี้เป็นลบของ1943เราก็หา1943นะครับ นี่นะครับ1943เห็นไหม เป็นเดี๋ยวผมเห็นคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร1943ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ1943นี่5200นะ เนี่ย5200เนี่ยจะเป็นไฟบวกนะครับ อันนี้ผมขอเท้าความอธิบายนะครับ FC ใหม่เข้ามาครับเดี๋ยวก็จะได้รู้ลึกซึ้งด้วยกันนะครับว่า นี่นะครับ เวลาเราขนานเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า ขาซ้ายสุดนะครับขาซ้ายสุดจะเป็นขา B นะครับ นี่ครับขา B คือขาซ้ายสุด ขา B นี่คือเป็น รับสัญญาณไฟเข้ารับสัญญาณเสียงนะครับเวลาเราสั่งมาจากปีและสายเครื่องปรุงครับมันจะเข้าขานี้นะครับ เนี่ยมันจะเข้าขานี้ พอเข้าขานี้ปุ๊บ วงจรตัวนี้ใช่ไหมครับวงจรตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะวิ่งเข้านี่นะครับไฟมันจะวิ่งเข้าขา C นะครับแล้วก็ขยายออกขา E นะครับ ออกขา E พอถึงขา E ปุ๊บเขาก็จะมีตัว R กระเบื้อง5วัตต์นะครับมาขนานนะครับ ขนานหากันนะครับ นะครับพอขนานหากันก็จะเป็นอย่างนี้ครับขนานหากัน โอ้อันนี้ลายวงจรก็ดันมาอยู่ข้างล่าง นี่ครับก็จะขนานหากันก็คือเสียงไฟจะเข้าตรงกลางแล้วขยายออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลดขั้นตอนการบัดกรีให้ดูนะแต่ผมจะอธิบายก่อนว่า ไอ EE นี่คืออะไร E นี่คือสัญญาณคือตัวนี้นะครับเนี่ย EE ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวก็จะมาต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลัดขั้นตอนเลยนะครับขอลัดขั้นตอนต่อตรงนี้เลยครับ2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไลท์ ขา C ไฟเข้าหน่อยครับตรงนี้ไฟจะเข้าเยอะครับเราก็ไลท์ตะกั่วสักนิดนึงนะครับ เขาเว้นไว้ให้เราก็ไลท์ สั่งใส่ R 10 โอห์มเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ R 5 วัตต์นะครับ R กระเบื้อง R 5 วัตต์ 0.22 โอห์มแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับตัดขาเรียบร้อยแล้วนะครับFC ใหม่อาจจะไม่เข้าใจครับว่าเอ๊ะ ใส่อย่างนี้แล้วก็เอามาดักไว้ข้างหน้านี่คืออะไรครับก็คือไอ R ตัวเล็กเนี่ยเอาไว้ balance เสียงขาเข้านะครับให้เสียงมันเข้าที่ TR ทุกตัวครบทุกตัวนะครับให้แบบ balance ให้เท่าๆกันครบทุกตัวนะครับ ส่วน R กระเบื้องก็ balance เสียงขาออกนะครับเป็น EE เนี่ยให้สัญญาณออกมันมาเท่ากันทุกตัวนะครับหน้าที่ของ R 2ตัวนี้ก็มีเท่านั้นนะครับความต้านทานเขาไม่เท่ากันครับ TR ที่เราซื้อมาก็เลยต้องมีตัว R ตัวแบบนี้ดักไว้นะครับดักสัญญาณเข้าดักสัญญาณออกนะครับ ก็ตอนใส่ TR นะครับผมจะทำลูกศรไว้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็น1943นะครับนี่นะครับถ้าดูตามบอร์ดนะ1943น็อต M3 10 มิลนะครับจะใช้กับซิงค์ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้ถึง12มิลนะครับ นี่ครับถึง12มิลเพราะว่า ซิงค์ตัวนี้เขาจะมีร่องนะครับจะมีร่องนี่ครับกว่าเขาจะผ่านร่องไปโดนเกลียวนะครับมันต้องลงไปอีก2มิล3มิล นี่ครับกว่าจะลงแปลงล่างนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ถึง12มิลนะครับเพื่อที่จะขันลงไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าขันลงไปเรียบๆอย่างนี้ก็ใช้10มิลก็ได้นะครับ นี่นะครับ M3 10 มิล ซิลิโคนแบบไม่ต้อง แผ่นไมก้าแบบไม่ต้องทาซิลิโคนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องทาซิลิโคนนะครับอันนี้มันเป็นแบบเหมือนพลาสติกนะครับแต่ว่าต้องทาซิลิโคนแต่ผมไม่มีซิลิโคนนะครับผมก็เลยใช้แบบแผ่น ไมก้าแบบเป็นซิลิโคนในตัวเลยนะครับ ตั้งมาคูณ1คูณ10นะครับเดี๋ยวผมตั้งคูณ10เลยก็ได้ นี่นะครับ ถ้าเป็นหัวน็อตมันวิ่งเข้าหาซิงค์ใช่ไหมครับเข็มมันจะขึ้นใช่ไหมครับ แต่เราก็ จิ้มแล้วก็มาลูดขานะครับ นี่ครับ ถ้าเข็มขึ้นเนี่ยต้องเปลี่ยนแผ่นไมก้านะครับเพราะว่า ขาตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ย ขากลางอ่ะ เห็นไหมครับขากลางมันจะวิ่งเข้าหาแผ่นนี้นะครับเนี่ยนะครับที่เขาลองแผ่นไม้ก้าวไว้ก็เพื่อว่าไม่ให้ ให้ฉนวนเข้ามาหุ้มไว้ไม่ให้มันโดนเข้าหากันนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้รั่วเข้าหาตรงนี้มันจะเป็นลงกาวครับแต่ช็อตกันได้นะครับก็ตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับแผ่นไม้ก้าอย่าให้ขาดเลยนะครับ นะครับเมื่อตะกี้นี้ผมเริ่มใส่แหวนให้นะครับผมก็เลยเลอใส่ให้ใหม่นะครับจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็ต้องลอยขึ้นมานะครับเพราะว่าจะใส่น็อตข้างล่างยึดกับกล่องนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องงอขาขึ้นมานะ ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ครับบัดกรีขาเสร็จ ว่าซิงค์อันนี้มันเป็นแบบรูนะครับ เป็นแบบรูที่สามารถผมจะไม่ใส่เข้าไปในรูนะครับเพราะมีประสบการณ์จากแท่นบิดนะครับแท่นบิดเราก็ไม่ได้ใส่เข้าไปในรูครับเราก็จะใส่ด้านข้างแล้วก็ไปกีถ้าใส่ในรูเนี่ยถ้าเกิดมีการซ่อมเนี่ยได้เลอะกันพังเลยนะครับ นี่นะครับได้เลอะอย่างนี้นะครับหักออกหมดเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาแตะด้านข้างนะครับนี่ครับ ผมย้ำให้หลายรอบครับอย่างนี้ก็อยู่นะครับอย่างนี้จะง่ายต่อการซ่อมครับเวลาเราบัดกรีแล้วก็ง้างขาออกแล้วก็ขันแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับพวกนี้แตะด้านข้างหมดครับเนี่ยเลอะ5-6 รอบนะครับเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ TR เลยนะครับแต่ถ้าไปใส่ในรูเนี่ยเลอะจน TR พังแล้วก็แผ่นนี้ก็จะแตกนะครับ ก็หลังจากประกอบโมดูลเสร็จนะครับ เพื่อให้ถูกตาม หลักการประกอบนะครับก็เราก็มาทดลองบอร์ดไดกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับนี่นะครับไฟ AC นะครับแล้วก็เอามาผ่าน Rectify บิดผ่านขาปลานะครับก็จะมาเป็น ไฟ2เฟส3เส้นนะครับ ก็จะมีบวกนะครับ มี V บวกมี V ลบแล้วก็มีกาวนะครับ นี่ครับV บวกเราก็เสียบ V บวกนะครับก็มีบอกนะครับนี่ครับง่ายๆ แล้วก็ V ลบนะครับผมทำเป็นโค้ดสีไว้ครับสีดำก็เสียบ V ลบ แล้วก็กาวนะครับกาวเราก็เสียบกาวนะครับ GND นะครับ ลำโพงใช้ดอก6นิ้วนะครับ6นิ้ว เส้นบวกก็มาเข้านี่เลย เอาเนี่ย บางรุ่นก็เขียน SPK นะครับแล้วแต่นะครับรุ่นนี้เขียนเอานะครับ แล้วก็แถบดำของลำโพงเนี่ยนะครับก็จะมาเทียบกับกาวนะครับ เทียบกับกาว แต่ว่า เห็นนะจะได้เห็น กาวก็คือกาวเส้นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมไม่มีครับเดี๋ยวผมดึงเอาตรงกลางทางนี่นะครับ ผมขอนี่นะครับเอาสายหนีบแล้วกันนะครับว่าผมคว้านสายไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกาวเลยนะครับ ขั้วลำโพง คลาส AB นะครับเขาจะ ใช้ฝั่งกาวเป็นแถบลบนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียงเข้าครับเหมือนเดิมครับใช้โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เน็ต ฝั่งอินนะครับ ฝั่งเข้า แล้วก็เสียบปลั๊กหม้อแปลงนะครับ เปิดแล้วนะครับติดแล้วนี่นะครับ ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวนะเราขอลดเสียงนิดนึงครับ นะครับ มีสัญญาณแทรกเข้าไปนะครับเนี่ย
โอเค และช่วงนี้มากับทีมงานดีเจกันต่อครับ และต่อที่ฝั่งบาตรงนี้กับผมครับดีเจทีมพัทยา อยู่กับงาน grand opening ครับ
โอเคครับถ้าเสียงลักษณะนี้เนี่ย
เสียงติดประจำ
ไฟตรงนี้ต้องประมาณ40โวลต์ขึ้นไปนะครับเพราะว่าไฟของผมมันมีแค่34โวลต์เอง ถ้าเสียงออกมาประมาณนี้นะ
ทีมงานบุญเสริมซาวพัทยาครับ
ครับ เสียงจะออกแตกๆนี่คือไฟตรงนี้ไม่ถึงนะครับเหมือนกับที่ผมลองไปอีกบอร์ดนึงนะครับคล้ายๆกันโอเคครับบอร์ดนี้ดังนะครับเดี๋ยวลองอีกบอร์ดหนึ่ง แล้วก็ VC บวกนะครับ V บวกนะครับเข้า V บวก ลบ กาวนะครับเข้า GND นะครับกาว V ลบเข้า V ลบ แล้วก็ขั้วบวกลำโพงนะครับเข้า out นะครับ บางรุ่นก็ SPK นะครับรุ่นนี้เขียน out แล้วก็สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะ เปิดแล้วนะครับ
มาสนใจไปกับดีเจครับพร้อมด้วยทีมงานคนที่สะสมอีกมากมายครับในค่ำคืนนี้
เสียงจะออกแบบแตกๆนะครับเพราะว่าไฟไม่พอนะครับ นี่ก็เร่ง ว่าบอร์ดนี้น่าทางจะรับไฟสูงนะครับน่าจะ40โวลต์ไปถึง100โวลต์นะครับ ก็โอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็ test ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปประกอบอย่างอื่นต่อนะครับ ใส่ capa นะครับ capacitor นะครับ ฝั่งลบ ใส่ขีดลบนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ฝั่งสีดำเนี่ยเป็นบวกเพราะว่าฝั่งนี้เขาเขียนลบแล้วเราก็ใส่นะครับเรียงตามให้ตรงนะครับ แล้วก็บัตรกีนะครับ นี่ครับพยายามให้ชิดๆนะครับอย่างนี้มันโยกได้นะครับเราก็เอามือกดนะครับ กด เขาก็จะดันขึ้นมาเองนะครับ นะครับจะได้ชิดๆนะครับ ก็ใส่ให้ครบนะครับเรียงตามกันนะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับ ขาไดโอดนี่ ถ้าใช่มันจะลงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเรียงตามกันนะครับ ตัวนี้ก็ไฟเข้า AC AC นะครับ AC AC แล้วก็ TC นี่ก็คือไฟ0โวลต์นะครับไฟกาวนะครับ ไฟกาว จะวิ่งเข้านี่มาทะลุฝั่งนี้นะครับก็เป็นกาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นV บวกนะครับ V บวกฝั่งนี้จะเป็น V ลบนะครับ V ลบนี่ก็คือจะมาจากฝั่งคาปาฝั่งลบนะครับนี่ครับ เนี่ยของฝั่งลบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น V บวกนะครับ V บวก ก็จะเป็นคาปาของฝั่ง V บวกนะครับ ก็จะทำการบิด ไฟ AC นะครับเป็นไฟ DC นะครับพอเข้ามาแล้วก็มาบิดนี่นะครับออกมาเป็นคู่นี้นะครับ ไฟจะเข้าขานี้กับขานี้นะครับ แล้วก็ออกมาขานี้ ก็จะประมาณนี้ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวมา ดูหม้อแปลงนะครับว่า หม้อแปลงเส้นไหนไฟอะไรยังไงมั่งนะครับ220 โวลต์เนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับอยู่ในฝั่งนี้ครับเราหาสายไฟนะครับ เนี่ยเป็นปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กผมเตรียมไว้นะครับนะครับเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ เราก็เอามาต่อนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเสียบปลั๊กแล้วลองให้ดูเลยนะครับเนี่ยนะไฟ 40 0 40นะครับน้ำตาลเทาน้ำตาลนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ40 0 40เดี๋ยวไฟเส้นนี้จะสูงนิดนึง ตอนลองนะครับก็อันนี้หม้อแปลงเป็นไฟ AC นะ ไฟ AC ก็คือ สัญลักษณ์ขึ้นเพียวไซนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ เราก็แย่ สาย เอาเฟสเดียวก่อนนะครับเฟสเดียวก่อน เดี๋ยวลองเฟสเดียวก่อนนะครับว่าไฟหลักมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ไฟได้ 40.7 นะครับ 40.7 ตอนแรกผมนึกว่าจะได้สัก 41 42 ครับ เดี๋ยวเราวัดข้ามเฟสนะครับ 40.7 ข้ามเฟสเราก็เอาสายกาวนะครับสายศูนย์ครับเอาออกนะครับ เราก็มาวัดข้ามเฟส 40.7 นะครับคูณ 2 ก็จะได้ 81เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับว่าได้ 81 ไหมครับ ได้ 81 82 นะครับ 81 82 เดี๋ยวช็อตกันนะครับ สีเหลืองนะครับ18คูณ2นะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ดำ ดำกับเหลืองก็เป็น 18 นะครับ เป็น18นะครับ18มาวัดเหลืองกับเหลืองนะครับ ก็จะเป็น36นะครับ สวิตช์นะครับ เป็น 36.5 นะครับไฟชุดเล็กนะครับชุดเล็กชุดย่อย ก็สายดำครับเป็นสายศูนย์นะครับ สายดำสายศูนย์แล้วก็มาจิ้มที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์เลยนะครับเพราะว่าไฟนี้เป็นไฟโวลต์ต่ำครับไม่ช็อตนะครับ ผมเปิดเลย แล้วก็เทมเอาเลยนะครับ ก็สีออกฟ้านะครับ ไม่รู้เส้นไหนฟ้านะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเอาเส้นนี้แล้วกัน เขาเขียนว่า6โวลต์นะครับ อันนี้เป็น12นะครับ12ก็น่าจะเป็นเส้นนี้นะครับ12 12แล้ว เส้นนี้ก็ต้องเป็น6นะครับ 5.9 นะครับ ส่วนเส้นน้ำตาลเนี่ยนะครับเส้นน้ำตาล นี่ก็ต้องเป็น9นะครับ9โวลต์นะครับก็ตามสเปคที่เขา เขียนมานะครับก็น็อตที่ใช้ เป็น M3 นะครับน็อต3มิลนะครับที่วางอุปกรณ์นะครับน็อตที่วาง โมดูลนะครับ ผมใช้50มิลนะ ผมใช้เป็น50มิลแต่นี้มันไม่ถึง50มิลเพราะอะไรเพราะว่ามีคานนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับมันมีคานนะครับเนี่ยมันโดนคานครับเราก็ต้องเผื่อไว้นะครับอันนี้นะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่จะทำนะครับก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะต้องใช้น็อตเยอะมากครับผมซื้อไว้ตั้งแต่8มิลยันถึง60มิลเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ น็อตหม้อแปลงนะครับ น็อตหม้อแปลงนี่ผมใช้เป็น M4 นะ นี่นะครับ M4 มี10มิลมี12มิลครับผมเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับอันไหนสั้นหน่อยผมก็เตรียมแบบตัวสั้นนะครับ10มิล อันนี้นะครับที่ใส่น็อตหม้อแปลง แล้วก็ส่วนน็อตที่วาง บอร์ดไดนะครับ น็อตที่วางบอร์ดได อันนี้ ผมใช้40มิลนะครับ40มิลก็คือตัวนี้นะครับ40มิลนี่นะครับ เห็นนะเดี๋ยวลองวางให้ดูเลย เดี๋ยวผมรู้ เดี๋ยวผมบอกดีกว่านะครับแล้วก็ น็อตยึดขนานคาปานะครับผมใช้ความสูง20มิลนะครับ ก็ สูงเท่ากับป้องกันลำโพงนะครับ20มิลเหมือนกันแล้วก็บิดไฟพัดลมนะครับใช้20มิล นะครับส่วนพัดลมนะครับพัดลม ก็ ใช้ประมาณ35มิลครับ35มิล ก็ต้องไปตามหาตาม35มิลนะครับ นี่นะครับ35มิล ใส่พัดลมข้างหลัง ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยต่ออุปกรณ์นะครับลงอุปกรณ์แล้วก็วายสายไฟนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ